โอเคก็เข้าสู่ช่วงของ Paper นะครับวันนี้ก็มี Paper 3 ตัวนะครับก็ตัวแรกเป็น CK นะครับก็ได้คุยกับบริษัทมาเนี่ยภาพรวมก็คือในไตรมาส 4 เนี่ยก็เป็นตัว margin ที่มันดูต่ำกว่าปกตินะครับอยู่แค่ประมาณ 6% เนี่ยก็มาจากที่โครงการที่หลวงพระบางนะครับมีการปรับในเรื่องของวัสดุก็เป็นเรียกว่าเป็น one time ละกันก็ทำให้ ตัว margin เนี่ยมันดูแย่กว่าปกติแล้วก็ถ้าไม่รวมเนี่ยมันก็จะอยู่เฉลี่ยเลยก็คือประมาณ 7-7.5 ซึ่งก็เป็น margin เป้าหมายสำหรับเขาในปีนี้ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นประเด็นที่ว่าอยากให้ทราบว่าในไตรมาส 4 มันปรับเนี่ยมันเป็นแค่ one time นะครับแล้วก็ backlog เองก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับตัว CK เราคุยกันมาตลอดเนี่ย backlog ปัจจุบันก็คือ 130,000 ล้านนะครับอันนี้ก็ยังมีโครงการใหม่ๆที่ยังไม่รวมสายสีส้มยังไม่ได้เข้ามาในนี้ตัว Double Deck ที่คุยกันมาตลอดก็ยังไม่ได้รวมนะครับแล้วก็สายสีม่วงใต้เนี่ยก็ยังไม่ได้รวมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่คาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะได้เข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังไปนะครับภาพรวมถ้ารวมพวกนี้ที่เรา mention มาเนี่ยก็จะทำให้ backlog เนี่ยเพิ่มไปเป็น 200,000 กว่าล้านอันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่CK ก็คือยังดีต่อเนื่องไปนะครับไตรมาสที่1ก็ภาพรวมก็คงกำไรก็ทรงๆ Q on Q นะครับแต่ว่าตัว margin อาจจะดีขึ้นแต่ว่าตัว CKP ก็ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่น้ำน้อยหน่อยก็ Q on Q ก็อาจจะลดลงมันก็ชดเชยกันไปนะครับแล้วก็อย่างที่คุยมาตลอดว่าตัวรับเหมาเนี่ยภาพรวมของครึ่งปีแรกก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นมากเพราะว่า งบประมาณของรัฐเนี่ยน่าจะเป็นตัวผลักดันหลักของ sector นี้เนี่ยก็จะไปเรียกว่าเริ่มใช้จ่ายกันก็เป็นครึ่งปีหลังนะครับนั้นเนี่ยเราจะเห็น growth ที่ชัดเจนก็จะเป็นช่วงไตรมาส 3 ขึ้นไปนะครับก็เลยตัวนี้เราก็ยังชอบนะครับเรียกว่า CK ก็เป็น top pick ใน sector รับเหมานะครับก็ยังแนะนำซื้อเป้าหมายที่27 บาทนะครับแต่ว่าถ้าจะเห็นตัว growth จริงๆจังๆก็คงเป็นช่วงของครึ่งปีหลังนะครับ อีกตัวก็มีเป็น analyst meeting นะครับคุยกับ บริษัทนี้ก็จะเป็นตัว SPA นะครับก็ปีนี้ตั้งเป้าที่ 1.7 พันล้านนะครับก็น้อยกว่าเรานิดนึงเราตั้งเป้าประมาณ 1.8 นะครับแล้วก็เขาจะลองดูว่าจะพยายามย้ายเข้าเซตนะครับจากตอนนี้ที่ list อยู่ MAI นะครับก็น่าจะเข้าเซตได้เนี่ยอีกสักพักหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่เขาจะทำให้ได้แล้วก็ตอนนี้รายได้จากนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นประมาณสัก 60% ละก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจากการท่องเที่ยวที่เราเติบโตนะครับแล้วก็มีการขยายสาขา10 สาขาในปีนี้นะครับก็มีหลายๆที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเช่นบางเมกะบางนานะครับอย่างไอคอนสยามนะครับหรือที่สุขุมวิทนะครับอันนี้ก็ภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปตามเป้าเขาก็คิดว่าปีนี้น่าจะขยายต่อเนื่องไป รายได้ในไตรมาส 1เนี่ยถือว่าช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรายได้ new high เลยนะครับก็เป็นไปตามที่นักท่องเที่ยวที่เติบโตขึ้นนะครับนี่ก็เลยเชื่อว่าภาพรวมไตรมาส 1เนี่ยกำไรน่าจะออกมาดีแล้วก็ถ้าท่องเที่ยวเติบโตตามที่เราคาดกันเนี่ยก็ภาพรวมมันก็น่าจะดีต่อเนื่องไปจนถึงปีนี้ทั้งปีเลยนะครับแล้วก็อีกเรื่องที่คุยถามกันเยอะก็คือเรื่องของ ตัวราคานะครับเพราะว่าเขามีการปรับราคาไปช่วงประมาณสักปีกว่าๆแล้วประมาณช่วงปลายปี 2022 ช่วงที่เริ่มฟื้นจากโควิดนะครับแต่ว่าก็ปีที่แล้วไม่ได้ปรับก็มองกันว่าจะปรับหรือเปล่าเขามองว่าช่วงนี้เศรษฐกิจอาจจะยังไม่ค่อยดีแล้วด้วยราคาปัจจุบันเนี่ยถือว่าดึงดูดลูกค้าได้ดีก็ยังไม่มีแผนในการปรับราคานะครับอันนี้ตัวนี้เนี่ยเราชอบในเชิงของการเล่นเป็นธีมของท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าราคามันก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วก็อาจจะต้องขอรอดูนิดนึงในเรื่องของว่า upside จากการนักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะมีมากขึ้นหรือเปล่าถ้ามีก็มีโอกาสที่จะทำให้ตัวนี้ perform ได้ดีขึ้นนะครับปัจจุบันเราแนะนำถือนะครับถ้ามีอยู่ก็ ถือไว้ก่อนนะครับเพราะว่าธีมท่องเที่ยวมาแน่ๆแล้วก็ถ้าไม่มีเนี่ยอาจจะซื้อเป็นลักษณะของระยะยาวเนี่ยก็น่าสนใจนะครับเป้าหมายราคาที่ 15.1 บาทนะครับ อีกตัวก็จะเป็น EGCO นะครับอันนี้ก็เป็นประชุมนักวิเคราะห์ซึ่ง EGCO เนี่ยก็จะมีประเด็นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ไต้หวันนะครับเพราะว่าในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยเขามี write off ไปประมาณเกือบๆ 15,000 ล้านซึ่งก็คนก็เลยกังวลว่าโครงการนี้มันจะ work หรือเปล่าก็เรียกว่ามัน เป็นสิ่งที่คนยังกังวลอยู่แต่ว่าก็บริษัทก็แจ้งมาแล้วก็ภาพรวมก็น่าจะ write off ครั้งนี้นี่น่าจะจบแล้วน่าจะไม่มีอะไรที่ concern ได้ต่อไปนะครับแล้วก็การก่อสร้างก็ยังเป็นต่อเนื่องอยู่ก็น่าจะเสร็จได้เนี่ยน่าจะประมาณสักปลายปีนี้นะครับไตรมาส 4 น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนแล้วก็เชื่อว่าพอเริ่มผลิตไฟเนี่ยก็สร้างกระแสเงินสดให้กับ EGCO ได้ประมาณปีละ 1,000 ล้านเป็นเวลาสักประมาณสัก10 ปีนะครับแล้วก็จะมีเรื่องที่ถามกันเยอะก็เป็นเรื่องของการต่อสัญญาโรงไฟฟ้าถ่านหินที่ฟิลิปปินส์ก็อันนี้ก็ 460 เมกะวัตต์เนี่ยก็จะหมดในปี 2025 ซึ่ง 2024 ปีนี้ก็จะเป็นปีที่เขาเริ่มต่อนะครับเริ่มคุยกันเรื่องต่อก็น่าจะเห็นภาพชัดเจนแล้วก็รายละเอียดออกมาน่าจะเป็นครึ่งปีหลังก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรสัญญาใหม่ก็น่าจะเริ่มปี 2026 นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงซึ่ง ตัว EGCO ก็เป็นประเด็นเหมือนกันก็คือเรื่องของความผันผวนของค่าเงินบาทกับ US ดอลลาร์เพราะว่าทุกปีที่เขามีปัญหาก็คือว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนของ US ดอลลาร์ทุก 1 บาทเนี่ยมันจะมีผลให้กับ EGCO ประมาณสักเกือบพันล้านเลยอันนี้หลังจากนี้เนี่ยรายได้ของ US จะสูงแต่ที่เป็นเงิน US เนี่ยมันจะสูงขึ้นก็ทำให้สัดส่วนของที่เขาต้องเป็น unrealized ที่ book เข้ามาในกำไรขาดทุนเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าเรียกว่าความเสี่ยงกับ FX เนี่ยมันจะค่อยๆน้อยลงไปนะครับตัวนี้เราก็ยังแนะนำถือนะครับเพราะว่า concern หลายอย่างอาจจะดูดีขึ้นแต่ว่าก็อาจจะรอให้มีความชัดเจนมากขึ้นว่าทำได้จริงนั้นหรือเปล่านะครับก็ยังแนะนำถือนะครับ target price ก็132 บาทนะครับ โอเค paper ก็คงหมดแล้ว
ครับแล้วก็ ขอบอกต่อโปรโมชั่นดีๆนะครับผมก็ร่วมฉลองครบรอบ 55 ปี TISCO ไปด้วยกันนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าบล.ทิสโก้นะครับไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้นนะครับรับ Smart Point ไปเลยคูณ 3 เทรดอนุพันธ์เนี่ยรับไปเลยคูณ 4 นะครับ TISCO Smart Point แลกของดีๆต่างๆได้มากมายแลกประกันได้ด้วยนะพี่บอลใครยังไม่ได้ทำประกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็ส่วนของกองทุนรวมเนี่ยถ้าเกิดซื้อกองทุนที่แนะนำนะครับ 100,000 บาทขึ้นไปเนี่ยก็รับบัตร Gift Voucher มูลค่า 200 บาทไปเลยนะครับ
ครับ